เอาใครที่ใครที่พูดแทนแทนได้ก็ก็พูดก่อนก็ได้นะชมน่าจะยาวหรือเปล่า
เดี๋ยวรถมา
ตรงเวลาเลยนะไอ้สัตว์
อยู่เยอะนะแต่เงียบ
นี่
ว่ายังไง
ถ้าเขายังไม่มาอาจจะต้องรอนะเอามาแล้วเหรอ
เข้ามาแล้ว
มาแล้ว
มันมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะสมองอ่ะมันต้องมีอ่ะ
เฮียปล่อยมุกไปหนึ่ง
รบกวนเปิด shouting ด้วยนะครับเชิญคุยคุยกันได้เลยครับ
ครู่นะครับสักครู่แป๊บเดียวครับสมองเป็นอะไรไม่รู้
ครับครับ
ใช่ค่ะ เขาก็อยู่เยอะแต่เขาก็เงียบกันนะ
สตอรี่
เอาเอาเปิดไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดวงสะดวกเฮียเมาลั่น เมาลั่นเมาลั่นเมาลั่น
มันแบบโอ้ย
อ๋อเหรอมันต้องเจอพวกกูอีพวกเนี้ย
เบาเบาเบา
เออครับผมไม่มีใครยินหรอกเก่งแต่ปากไปงั้นแหละ
เฮ้ยสวัสดีค่ะช่วงประจันหน้า
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอแปลว่าอะไรครับ
อันที่อ้อเราแปลว่าอะไรอะ อย่าทำนะหน้าถีบมากเลยอ่ะเอาจริง
ดีดูดี
อะไรอ่ะ
พี่อะชอบนั่งลอยเผื่อไม่รู้ เหมือนว่าไอ้เหี้ยนั่งลอยจริง
กระตุยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีนะคะ อุ้ยดูตึงๆว่ะ กระตุยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ อุ้ยมันมีท่ามาใหม่ด้วย ท่าแหก
ชาพนม
ท่าแหกแหกหน้าตะกายหลัง
ตกใจหมดเลยแหกๆอ่ะ
เหี้ยนานไปเพื่อน พี่คุยได้ปะ ชมไม่
ชา
พี่สิริ
เสียงดัง
ฮะแหกแหกหน้าถ้าถ้าแหวกหน้าตะกายหลัง
อ่ะคิดว่ามันเขียนข้อความอ่ะ เหรอ
มันมันท่าจาพนมช้างข้าอยู่ไหน
เช็คลำคอหน่อย
ช้างข้า
อยู่ไหนเงี้ยว
ไปก่อนก็ได้มั้ง
ช้างข้าอยู่ไหนจาพนมช้างข้าอยู่ไหน
Very good เอาที่มุมมึงสบายใจ มีรอยยิ้มก็พอละ
ไม่ใช่ค่ะมาเขี่ยมามา มามากำลังมาเคลียร์เวลาค่ะหาจุดกึ่งกลาง
วันจะเบอร์อะไรนะ
ช้างข้าอยู่ไหนจาพนม
ไอ้สัตว์มึงหัวเราะเกินไปเปล่า
ท่านี้เท่อะจาพนมเนี่ย
ก็เห็นแล้วไอ้นี่มึงสักใจไปเปล่า
สวัสดีครับ
พิราบ
กำลังมาเคลียร์กันอยู่ค่ะ
พิราบไอ้สัตว์
ถ้าแหวกนารีพยัคคีนาคา
ไม่รู้กูก็ไม่รู้
ช่องกูเนี่ยช่องกูอันเนี้ยไม่ใช่ดาเลนละช่องกู
ถ้าแหวกนารีพยัคศรีนาคา
แอกนาลีคืออะไรคะ
ฮะแหวกไงแหวก
ฮะ
แหวกนารี
ไอโจไม่เอาไม่เอาโจกูขอหน้าชัดกว่านี้ได้ปะกูขอหน้าชัดกว่านี้ได้ปะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่เอาห้ามนะไม่อย่าอย่าทำเพื่อนนะอะไรเงี้ย
แล้วไม่ไม่คือถ้าเกิดว่าส่งมาแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้ส่งมาใน Discord เลย
อ่าค่ะวันนี้ดิฉันจะมาคุยเรื่องรัตนา
โจทำดิโจกูเอาขึ้นเลยโจ
ส่งไปแล้ว
รัตนา รัตนา
ขอหน้าชัดๆได้ปะ
ต้องให้ต้องให้นี่ต้องให้เซลล์ทำให้
มาแล้วครับสภา
พร้อมแล้วคุยเลยครับ
ก็คือ วันนี้จะมาเจรจาครับ อยากเจรจาแบบว่าคุยกันดีๆเฉยๆครับ เรื่องที่เคย เอ้ยเรื่องที่บอกสภาไปเมื่อวาน เรื่องของเวลาครับ
โอเคค่ะ โอเค
ซึ่งเอ่อขออธิบายฝั่งออควีนก่อนนะครับเอ่อของวันที่เจ็ดใช่ไหมที่เราตกลงกันว่าเราจะตีกันตอนตีหนึ่งอ่าในส่วนของออควีนนะก็คืออยู่ในประเทศแต่ว่าฝั่งกาเซียสอาจจะหาไม่เจอถูกไหมครับ แล้ววันที่เจ็ดตอนกลางคืนเราก็มาเล่นใช่เราก็มาเล่นกันต่อตอนสองทุ่มถึงประมาณก่อนประเทศลีเที่ยงคืนแล้วทีนี้จากนั้นอ่ะพอหลังประเทศลีเที่ยงคืนอ่ะออคุณก็เข้ามาเล่นต่อยันตีสามแต่ว่าไม่เจอกาเซียสเลยไม่เจอการโพสต์ทวิตหรือไม่มีการบอกโทรไปไม่รับข้อความไปไม่บอกแล้วพอเป็นของเมื่อวานใช่ไหมครับล่าสุดก็คือตอนประมาณสองทุ่มเห็นกาเซียสโพสต์ทวิตอ่ะฝั่งออควินก็รับรู้ว่าว่ามาแล้วแล้วฝั่งเราเองก็ได้โพสต์ทวิตเหมือนกันก็น่าจะรับรู้ว่ามากันทั้งสองฝ่ายแต่แต่ยังไม่ได้แบบว่าเจอกันซึ่งซึ่งหน้าใช่ไหมครับก่อนประเทศลีเที่ยงคืนแล้วทีนี้ออควีนเนี่ยได้มาทำธุระที่สภาแล้วก็ได้มาเห็นกาเซียนเนี่ยถ่ายรูปลงทวิตอีกรอบนึงก็คือแถวแถวสภาทางเข้าสภานั่นแหละครับแล้วพอทำธุระเสร็จประเทศมันก็ดีพอดีแล้วเข้าประเทศมาตอนหลังเที่ยงคืนจนถึงตีสามก็ไม่เจอกาเซียสอีกเหมือนเดิมแล้วทางเราก็เลยตกลงกันว่าแบบจะมาหาจุดกึ่งกลางเรื่องเวลาครับเพราะว่าเล่นแบบนี้มันมันประมาณว่ามันไม่เจอกันสักทีแล้วเวลามันก็ยืดเยื้อประมาณนั้นนะครับสภาตามที่ได้อธิบายไป
เอามึงคุยดิโจไม่ให้มึง
โทษครับ
ไม่อะให้
ไม่ไม่อันนี้คือให้เขามาคุยกันเอง
เขาว่าไงอืม
คือหลังเที่ยงคืนมันแบบคนเขา
เอาติ้งนะครับ
เขาติ้งอยู่ครับ คือหลังเที่ยงคืนอะเขามีแบบว่าบางคนเขาต้องไปเรียนเช้าต้องมีทำงานเช้ากันอย่างเงี้ยครับ
ไปนี่คือไปหมดแก๊งเลยป่ะครับ
อ่ามันเลยครึ่งครับ เพราะว่า
ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ใช่ครับ
อ่าฮะคืออย่างนี้ผมอยากให้กาเซียสตกลงกับออฟฟิศเลยครับ เรื่องเวลาว่าเอาเวลาไหนยังไงสะดวกกันยังไง น่าจะดีกว่าหรือเปล่า
หลังรีหกโมงถึงเที่ยงคืนครับโอเคไหมครับ เวลานี้น่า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 จะสะดวกกันทุกคนนะครับ
ก็อันนี้ครับหลังรีเที่ยงคืนใช่ไหมเอ้ยหลังรีหกโมงใช่ไหมฮะอย่างอย่างเมื่อวานเขาปิดช้าใช่ไหมครับกว่าเราจะเข้ากันอ่ะคือกว่ากว่าจะเปิดมันคือสองทุ่มซึ่งเวลาบางคนอ่ะมันจะติดคิวทั้งทั้งทั้งกาเซียสแล้วก็เราด้วยกว่าจะรวมตัวหรืออะไรนี้อันนี้ไม่เป็นไรกว่าจะได้อ่ะมันสามทุ่มซึ่งเวลามันน้อยมากครับสามทุ่มถึงถึงเที่ยงคืนอ่ะผมขอเป็นตีสองได้ไหมครับตรงนี้เพราะว่า
ใช่ครับ
เป็นสามทุ่มถึง
เมื่อวานผมอยู่ตีหนึ่งอะ
ตีสองใช่ไหมคะ
งั้นงั้นงั้นเอา
ตีหนึ่งผมโพสต์ทวิตไม่มีใครตอบเลยสภา
แค่ถึงเที่ยงคืน เอาถึงเที่ยงคืนไหมแล้วก็ช่วงเย็นอ่ะช่วงเย็นช่วงบ่ายอ่ะคือช่วงหลังเที่ยงคืนคือแบบว่าส่วนใหญ่เขาไม่ว่างกันอะ
ฮะบ่ายเหรอ
ถ้าแบบว่านับตั้งแต่ช่วงแบบว่า
ไม่ถ้า
เย็น
ถ้าถ้า
นั่นนั่นแหละครับน่าจะ
สมมติฝั่ง กาเซียส
เป็น
ถ้าสมมติฝั่งกาเซียสบอกว่าช่วงช่วงกลางคืนไม่ว่างอย่างเงี้ยงั้นพวกเราก็สามารถพูดได้ว่าฝั่งเราก็ไม่ว่างช่วงเย็นเหมือนกัน
นั่นแหละก็ก็ก็เลยมาถาม
แต่ แต่ว่าวันทั้งสามวันที่ผ่านมาทั้งช่วงเช้ากลางวันเย็นแล้วก็กลางคืนอ่ะฝั่งเราอาจจะอยู่ตลอดแต่ก็ไม่ไม่เจอเลยช่วงกลางวันก็ไม่เห็น
ผม ผม ผมเข้าเช้าทุกวันนะครับผมไปผมเข้ามาตอนเช้าทุกวันนะไม่เจอ
เพราะว่าฝั่งเราอ่ะพอไม่เจอพวกคุณอ่ะเราก็ไปฟาร์มแต่ว่าวันเนี้ยน้องๆอ่ะมาบอกว่าอ่าวันเนี้ยเห็นพวกคุณมาล่าตามจุดตามจุดฟาร์มอะไรเงี้ยก็ถึงเจอเพิ่งเจอวันนี้เลยเป็นวันแรกแต่วันอื่นไม่เจอเลยทั้งที่แบบไปฟาร์มกัน
เอาเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันครับเอาเป็นว่าอันนี้อันนี้ขอรู้เวลาแบบที่ที่เสนอได้ไหมฮะอันนี้อยากรู้เวลาลองเสนอมาได้เลยค่ะอยากทราบ
อะไรเงี้ย
หกหกโมงหลังรีถึงเที่ยงคืนครับ ที่เสนอไปเนี่ย
อันนี้ คือเป็นหลังรีถึงเที่ยงคืนใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
แต่แต่ฝั่งเราก็น่าจะเป็นนั่นแหละครับหนึ่งทุ่มถึงตีสองครับเราเรามาหาจุดกึ่งกลางกันไหมให้ให้สภาช่วยตัดสินด้วยครับเพราะว่าผมคิดว่าเพราะว่าหกโมงถึงถึงเที่ยงคืนผมว่ามันน้อยไปอ่ะ
แล้วช่วงเย็นครับ
หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าเลยไหมคะ
อะ
นะคะ
ไม่ไม่ใจเย็นอันนี้เราเรา
หกโมงเช้า
ถึงหกโมงเช้าเลยไหมคะ
เราคุยแบบ แบบหาจุดกึ่งกลางแล้วก็
พูดเองนะ หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าอ่ะ
อันนี้มาคุยกันเจรจากันแบบไม่ได้ประชดนะคะเพราะว่ามาหาจุดกึ่งกลางจริงๆเพราะว่าเราไม่เจอคุณคุณไม่เจอเราอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เล่นกันสักที
ผมผมขอพูดในมุมมองผมก่อนวันที่เจ็ดใช่ไหมครับ ที่สสภาประกาศเริ่มเล่นได้เลยอ่ะผมรอตั้งแต่เที่ยงหลังประเทศรีมา ยันตีสามเหมือนกัน ผมก็ไม่เจอเหมือนกัน
อยู่ครับโพสต์ทวิตตลอดทั้งรูปภาพทั้งอะไรอยู่หมดเลยครับอยู่ตลอดโพสต์ทวิต
อ่า แล้วก็วันที่เจ็ดใช่ไหมครับ วันที่เจ็ดอ่ะสองทุ่มก็เล่นกันปกติถูกไหม ก็ วันที่เจ็ดสองทุ่มก็เล่นกันปกติถึงเที่ยงคืน
ฟังฟังเขาไม่จบก่อน
แล้วพอหลังหลังรีหลังรีมาพวกผมก็เลยไม่ได้เข้าแต่อันเนี้ยผมไม่ได้แจ้งเอาไว้ พอมาเมื่อวานผมเข้ามารวมกันถึงอะ ทุ่มครึ่งผมพร้อม ผมรวมตัวกันเสร็จสองทุ่ม ผมไล่หาทั้งเมืองไม่เจอ พอถึงรีผมก็ออก
อ่าครับอย่างที่บอกว่า
ผมขับหาตามตลอดนะ
ถ้าถ้ามันเป็นจุดรวมตัวเรา สองทั้งสองฝ่ายนะผมมองทั้งสองฝ่ายมันจะได้สองทุ่มถูกไหมครับอันนี้คือสองทุ่มมันก็จะคือจะรวมตัวฝั่งผมก็เช่นกันครับ จริงๆแล้วอ่ะกว่าเราจะ รวมตัวกันได้อะอันนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาทั้งสองสองฝ่ายผมเข้าใจสองทุ่มถึงเที่ยงคืนผมคิดว่ามันน้อยไป แล้วแล้วเอ่อหลังเที่ยงคืนอ่ะของเมื่อวานกับวันก่อนอ่ะซึ่งผมติดต่อสภาทั้งสองวันแล้วไม่มีการเสียคนไหนตอบสภาเลย แต่ถ้าไม่ตอบฝั่งเราอ่ะยังพอเข้าใจไง แต่เมื่อวานเราติดต่อคนไม่ได้เลย
แต่เมื่อคืนผมไม่อยู่นะ คืนนี้หลังเที่ยงคืนก็ไม่ได้เข้ามานะครับ
อ่ะนั่นแหละครับนั่นแหละอันนี้อันนี้ นั่นแหละครับอันนี้ก็ นั่นแหละครับที่ได้แจ้งเขาไปตามนี้ครับ สรุปแล้วก็คือการเสียเสนอว่า หลังรีหกโมงถึงเที่ยงคืนถูกไหมครับอันนี้ถามถามกันก่อนไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่อะไรอ่ะไม่ได้ยิน อ๋อโทษโทษโทษกูขอโทษ
มันจะเป็นหกชั่วโมง ซึ่งของเราก็เสนอหกชั่วโมงเหมือนกันเป็นของเรามันเป็น สองทุ่มถึงตีสองของเขามันหกโมงถึงเที่ยงคืนอย่างนี้ต้องทำไงครับสภาเอ่อช่วยหาจุดกึ่งกลางให้หน่อยได้ไหมฮะ
จริงๆเนาะถ้าถามผมนะ ถามผมผมว่า สองทุ่มถึงตีสองก็ดีเพราะว่า อย่างน้อยอ่ะผมเข้าใจนะแต่ละคนก็มีธุระมีเรียนมีเช้ามีอะไรเงี้ยแต่ปกติการเซตบางคนก็อยู่ดึกอยู่เช้าก็มีทั้งออฟฟิศก็เหมือนกัน ถูกไหมครับ
ของของผมก็ไม่ครบครับไม่ครบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลย
เพราะว่า ก็เข้าใจนะชมคือพี่อยากจะบอกว่า ถ้าสมมติหกโมงกว่าเมืองจะเปิดหกโมงครึ่งเกือบทุ่มเซตนู่นเซตนี่ก็คือสอง
ใช่ใช่ครับ
ไม่ครับ
อันนี้ตรงนี้ผมคิด
ทุ่ม
พี่ครับพี่ใหญ่สุดท้าย
แบบนี้
ครับ
แล้วเที่ยงคืนก็ต้องมาเซตใหม่อยู่ดีมี delay ครึ่งชั่วโมงอยู่ดี
อ่าอ่าถูกครับแต่ว่าหมายถึงว่า
มันก็ไม่ต่างกันจากหกโมงอะครับ
อืมก็คือหกโมงอ่ะคือทุกคนมันเข้าอยู่แล้วแหละ
ก็สุดท้ายแล้วหกโมงหกโมงกับเที่ยงคืนถ้าคนมี point น้อยหรือ point ไม่พออะเขาก็ติดคิวอยู่ดีครับสุดท้ายก็ต้องมารอกันอยู่ดีครับ
อืม ถูกต้อง ก็เบ็ดเสร็จก็คือได้เริ่มอ่ะสองทุ่มถ้าจะเข้าหกโมงอ่ะก็ได้เริ่มสองทุ่มแต่ถ้าเล่นถึงเที่ยงคืนผมก็เข้าใจว่า มันดู น้อยไปหน่อยหรือเปล่าหรือทางกาเซียจะ เข้ามาหลังเที่ยงคืนอีกสักนิดนึง คือ
เข้ามาหลัง
อยากให้เล่นหลังเที่ยงคืนสักสักสองรอบหน่อย
เข้ามาหลังเที่ยงคืนก่อนจะเซตกันก็ตีสองเหมือนกันป่ะครับเพราะว่าช่วงหกโมงมัน
ไม่นะคะไม่ไม่ค่ะเมื่อวานนี้
ไม่คิวมันน่าจะ
คิวมัน
น่าจะบางกว่าตอนพีค
สองทุ่มค่ะ
คืออย่างนี้ ทำไมเราไม่ ห้าทุ่มครึ่งเราก็ไปเซตของแล้วหลังเที่ยงคืนเข้ามาเล่นถ้าครึ่งชั่วโมงหากันไม่เจอคุณก็ไปพักได้เลย ใช้แบบนี้ไหมครับ อย่างน้อยให้คุณเข้ามาแล้วโพสต์รูปจะ
เอาห้าทุ่มครึ่งถ้าลากอยู่แล้วครับพี่ใหญ่
ห้าทุ่ม
ก็ตามตามนั้นเลยครับมันต้องเข้ามาอยู่แล้วไง ต้องเข้ามาอยู่แล้ว
ถ้าลากยังไงมันก็ต้องเข้ามาต่ออยู่ดี
โดนลากก็ได้ครับ
ไม่ใช่ครับ สมมติถ้าผม ถ้าผม fight ตอนห้าทุ่มใช่ไหมครับ
ครับครับ
เอ่อผม fight เสร็จผม fight เสร็จผมอุ้มลากมีเวลาถึงสี่สิบนาทีใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วถ้าคนอื่นเขาเซตแล้วคนที่คนที่ลากอยู่ไม่ได้เซตนะครับ
คนที่ลากอยู่ไม่ได้เซ็ตอ่าก็เข้าใจก็เข้ามาถ้าคนเดียวเซ็ตสองชั่วโมงเลยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ ถูกไหม คือผมแค่อยากหาช่องตรงกลางคือทางกาเซียสอยากได้หกโมงถึงเที่ยงคืนแต่ทางออควีนอยากได้สองทุ่มถึงตีสองผมก็เลยบอกว่า กว่าหกโมงเนี่ยคุณจะเซตอะไรเสร็จก็ทุ่มถึงสองทุ่มแล้วกว่าจะได้เริ่มถูกไหมครับ
ไม่ครับปกติอ่ะคือเซตของอ่ะผมเซตให้ทุกคนพร้อมอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้เรื่องเซตอ่ะเรื่องเซตเรื่องสิ่งของผมไม่ได้กังวล แต่ไอ้เรื่องจำนวนคนเนี่ยครับ คือรอเข้ามาพร้อมกันแค่นั้นเอง
กว่าคน
เรื่องของผมไม่ได้ปัญหาเรื่องเซตของ
รอนาน
เรื่องแค่รวมตัวกันเฉย
ครับ ก็คือถ้าหลังเที่ยงคืนน่ะมันจะต้องมีเวลาเบรกอยู่ครึ่งชั่วโมงห้ามมี story ถูกไหมครับอาจเพื่อนเพื่อนอาจจะเข้าได้เข้าไม่ได้อะไรเงี้ยผมเข้าใจว่าต้องรอจำนวนคนผมถึงบอกไงว่า ตามกฎแล้วเนี่ยถ้าหากันไม่เจอภายในครึ่งชั่วโมงคุณก็ดิสออกแล้วคุณจะไปนอนไปพักก็ตามสบาย แค่มาแจ้งสภาไว้เดี๋ยวสภาถ้าออควีนเขาหาไม่เจอ ถ้าคุณแจ้งไว้แล้วว่าคุณไปพักเราจะแจ้งออควีนเอง ดีกว่าไหมครับอันนี้หมายถึงตรงกลางนะ คิดว่ามันตรงกลางพอไหมดีกว่า เพราะว่าออควีนก็เข้าหกโมงอยู่แล้วปกติ แต่แค่มองว่าถ้าเล่นกว่าจะเซตเสร็จ สี่เที่ยงคืนนะ
เราแนะนำเลยเราแนะนำเราแนะนำเขาไง
อย่างที่บอกครับผมเข้าใจเรื่องจำนวนคนใช่ไหมฮะมันอันมันเป็นเอ่อเหตุการณ์ที่เราทะเลาะวิวาทกันมันไม่ใช่
เอางี้ไหมครับงั้นก็เล่น
เข้าใจว่า
เล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็ได้ครับ
ถ้
ถ้าผมไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมทักข้อความหาสภาครับ เอาไหม
คือคุณจะเล่นยี่สิบสี่ใช่ไหมอันนี้
อย่างที่บอก
คือคุณคิดแล้วใช่ไหมครับ
ที่ที่ผมมาหาจุดกลางแล้วพูดตรงนี้
ไม่ไม่ยี่สิบสี่ก็จะไม่เจอกันเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็ใช่ไงก็ก็จะแจ้งเขาก่อนไงว่าเราจะออก
ถามไง คุณ
ไม่ถ้าอย่างนั้นผมว่า
ไม่เขาก็กำลังคุยอยู่ไงว่าเวลาไหน
เงียบก่อน เราอะ
คือผมอยากจะบอกว่าถ้าจะยี่สิบสี่สู้ตกลงตามเวลาที่เราคุยกัน ไม่ดีกว่าเหรอครับ แล้วคุณก็ได้ไปพักด้วย เออ
มันมันทั้งทั้งคุณและผมด้วยไง
คือทุกคนจะได้พักแต่ถ้าคุณไม่อยากพักคุณอยากแบบเจอที่ไหนใส่ที่นั่นก็แล้วแต่นะครับสภาไม่ได้ห้ามนะ
ทำเป็นเก่ง ทำเป็นแบบ
มันไม่ใช่เฟสอะที่มากำหนด
ทำเป็นแบบ
งั้น
เวลา นึกออกไหมครับมันไม่ใช่เฟสนะที่มากำหนดเวลาว่าจะตีกี่โมงกี่โมงอะ
งั้นเอาอย่างนี้เลยครับเจอที่ไหนก็ใส่ที่นั่นก็เลยครับ
อยู่น้อยอยู่เยอะก็ไม่สนถูกไหมครับ
ครับ
ออกคุยโอเคไหมคุยกันดู
ก็คือเราก็
แต่ว่าผมจะรายงานสภาครับ
ถ้าหาไม่เจอก็
แต่ผม
ผู้ชายผู้ชายปากดีมากเลยอ่ะผู้ชายปากเหนียมากเลยนะ
ผมก็รายงานสภาว่าผมไม่อยู่
คุณดู ลองลองดูสภาพปากผู้ชายนะ
ไม่อยู่คือแบบว่าเฉพาะตัวตัวคุณเองหรือว่า
ผู้ชายอีโก้สูงมาก
แก๊งว่าเออไม่อยู่อะไรเงี้ยครับผมจะได้รับรู้
แนะนำแก๊งเลยครับ
อือฮึได้ครับออกคุยโอเคไหมเอ่ย
ถ้าเล่นแบบนี้ตีกันสองสามเดือนก็ยังไม่จบแล้วครับ
ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ
คือ
แล้วแต่ครับ
ปากปากกระติก มาก
ไม่มีคำจะพูดครับเอาเป็นว่าเหมือนเดิมผมไม่ได้
เอาละครับชม
อะไรเลย
เอา